สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องยูกิและทีมงาน วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่ งานบุญบั้งไฟตะไลล้าน ตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ถือว่าเป็นเทศกาลบุญเดือนหกบุญบั้งไฟ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับอยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ไปให้กำลังใจไปเที่ยวงานกันได้เหมือนเดิม เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปที่อำเภอกุฉินารายณ์ มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่นี่ เดิมชื่อว่ากุดสิมนารายณ์ ที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ที่บ้านกุดสิม หรือบ้านคุ้มเก่า ตำบลคุ้มเก่า ในเขตอำเภอเขาวงในปัจจุบันนี้ ได้รับฐานะยกเป็นเมืองชั้นตรี มีชื่อว่าเมืองกุดสิมนารายณ์ โดยมีพระทิเบตวงศา ท้าวกอหรือราชวงศ์กอ ซึ่งเป็นต้นตระกูลโททิเบตวงศา พระทิเบตวงศาเป็นผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองคนแรก เหตุที่ได้ใช้ชื่อว่ากุดสิมนารายณ์ ก็เนื่องมาจากที่ตั้งที่ว่าการอำเภอ หรือที่ตั้งเมืองในตอนนั้น มีหนองน้ำแยกออกจากห้วย เรียกว่ากุด และก็มีศาลาสำหรับประกอบศาสนกิจอยู่กลางน้ำ เรียกว่าสิม ได้มาสองคำแล้วนะครับ คำว่ากุดและสิม ต่อมาชาวบ้านได้พบพระพุทธรูปพระนารายณ์ทำด้วยไม้อยู่ในหนองน้ำแห่งนั้น ชาวบ้านจึงเรียกว่ากุดสิมนารายณ์ และต่อมาก็ได้แผลงตามคำพูดตามสำเนียงใหม่เป็นกุฉินารายณ์ แต่เดิมนั้นก็มีอยู่สี่ตำบล มีตำบลคุ้มเก่า ตำบลสงเปือย ตำบลแจนแลน และตำบลชุมพร ส่วนตำบลนาคู ตำบลแล่นช้าง ตำบลคำบง ตำบลไคนุ่น อยู่ในการปกครองของเมืองภูแล่นช้าง ต่อมาทางราชการได้พิจารณาเห็นว่าเมืองภูแล่นช้างกับเมืองกุดสิมนารายณ์ มีอาณาเขตคับแคบ และตั้งใกล้กัน จึงได้ยุบเมืองภูแล่นช้างให้ไปตั้งเป็นเมืองใหม่ ที่อำเภอยางตลาดในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ให้รวมอาณาเขตเมืองภูแล่นช้างเข้ากับกุดสิมนารายณ์ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ในครั้งนั้นได้แต่งตั้งหลวงประเวศอุทรขันธ์หรือลีมัธยมนันท์มาดำรงตำแหน่งนายอำเภอ ท่านได้พิจารณาเห็นว่าสภาพท้องที่ทางภูมิศาสตร์ไม่เหมาะสม เพราะเป็นที่ทุรกันดารทางคมนาคมไปมาก็ไม่สะดวก ในฤดูแล้งขาดแคลนน้ำเป็นอย่างมาก ไม่มีใช้ มีไข้ป่าชุกชุมอีกด้วย ราษฎรทำมาหากินไม่สะดวก จึงได้ย้ายที่ตั้งเมืองใหม่มาอยู่ที่บ้านบัวขาว เมื่อปีพศสองพันสี่ ร้อยห้าสิบหก อันเป็นที่ตั้งของเมืองในปัจจุบันนี้ และเป็นการสิ้นสุดระบบเจ้าเมืองภูไทย โดยพระยาธิเบศวงศาหรือท้าวกินนารี เป็นเจ้าเมืองคนที่สามเป็นเจ้าภูไทยคนสุดท้ายที่ได้ปกครองหัวเมือง พูดถึงอำเภอกุฉินารายณ์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกห่างจากตัวจังหวัดประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรห่างจากสารกลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเจ็ดสิบกิโลเมตรมีอาณาเขตติดต่อในพื้นที่ถ้าไปทางทิศเหนือก็ติดต่ออำเภอนาดูนและอำเภอเขาวง ไปทางทิศตะวันออกติดกับอำเภอคำชะอีและอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารถ้าไปทางทิศใต้ไปติดกับอำเภอเมยวดีอำเภอโพนทองและอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ไปทางทิศตะวันตกติดกับอำเภอดอนจานอำเภอห้วยผึ้งและอำเภอนามน กุฉินารายณ์แบ่งการปกครองออกเป็นสิบสองตำบลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหมู่บ้านมีตำบลไหนบ้างครับตำบลบัวขาวแจนแลนเหล่าใหญ่จุมจัง เหล่าไฮงามและตำบลกุดว่าตำบลกุดว่าจะจัดงานบั้งไฟตะไลล้านอยู่ที่นี่นะครับ แวดวงบันทึกคนบันเทิง นายห้างประจักษ์ชัยขอพรแม่นกน้อย ปูชนียบุคคลผู้หญิงที่โคตรแกร่งหัวใจดุจหินผาสร้างตำนานหมอลำอมตะคู่กับพ่อหลอดสี่สิบแปดปีเต็ม หนึ่งชั่วโมงกับการนั่งคุยกับคุณแม่พลังบวกพลังแห่งความคิดที่แม่ถ่ายทอดให้การเป็นอยู่ของคนในวงการความอ่อนน้อมถ่อมตน การให้ความเคารพครูบาอาจารย์ นายห้างประจักษ์ชัยได้แนวทางปฏิบัติหลักยึดในชีวิตหลายอย่าง นายห้างประจักษ์ชัยก็ออกมาโพสต์บอกว่า กราบคุณแม่ขอพร ของฝากจากใจแอดมินวันนี้ ขอเป็นตัวแทนคุณแม่ทุกคนในโลกนี้กับคำพูดที่ว่า ลูกสามารถทิ้งพ่อแม่ได้ในตอนที่ลูกไม่ต้องการ แต่พ่อแม่ไม่สามารถทิ้งลูกได้ ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไรก็ตาม รักมากที่สุดก็คือลูก สู้ทุกวันนี้เพื่อลูก ทำทุกอย่างก็เพื่อลูก แต่ไม่เคยคาดหวังอะไรจากลูกเลย แค่อยากเห็นลูกมีชีวิตที่ดีกว่าพ่อแม่แค่นี้พ่อแม่ก็ภูมิใจที่สุดแล้ว หวังว่าลูกๆทุกคนที่ได้มาฟังข้อความนี้คงจะพอเข้าใจนะครับ เพราะว่าหนึ่งคำพูดเตือนใจได้ชั่วชีวิต แต่หนึ่งความคิดถ้าเราตรึกตรองมันจะเปลี่ยนชีวิตตลอดไป ขอบคุณบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังมาจนถึงเวลานี้ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป ช่องเล็กๆมีความภาคภูมิใจในแฟนคลับแฟนเพลงทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจผมที่นี่นะครับ สู้กันอีกต่อไป เพราะกำลังใจมีไว้แบ่งปัน ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ